วันนี้วัดมีงานนะครับ คนเยอะมากเลย มีศาลาเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นท่าน้ำนะครับ
ถึงท่าน้ำของวัดดอนหวายแล้วนะคะ วันนี้จัดสวยมากเลยค่ะสะอาดด้วยนะคะ คนเยอะ
ตอนนี้นะคะอลิสกำลังนั่งร้องเพลงลอยกระทงอยู่ ไหนลอยกระทงร้องยังไงลูก
ลอยกระทง ยิ้มแค่สวยเราสุขใจ
วันนี้เขามีประดับไฟ สวยมากเลย นี่นะครับ เป็นกระทงของอาม่า มีกระทงจระเข้ด้วยนะ น่ารักดี กระทงไปแล้วนะลอยไปแล้ว ปีนี้เขาไม่มีเวทีนะครับ ลูกโป่ง นี่ตรงข้างหน้านั้นมีกระทงด้วยนะ เหมือนกับเป็นกระทงประดิษฐ์ขาย ตรงนี้เป็นพวกของกินนะ มีไส้กรอกอีสาน แล้วก็ตรงนั้นโรตีนะครับ ตรงนี้เป็นร้านปังเย็นนะ ตรงนี้ร้านต้นไม้นะครับ อันนี้เป็นน้ำนะ ร้านขนมนะครับ มีผักด้วย ลูกชิ้นปิ้ง ด้านนี้ก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าว